ไลทไ์คือวีคอร์สมีแพทเทิร์นชิพแล้วรู้ยังเดี๋ <c oughs> ยวไป <c oughs> ดูกันใช่ สวัสดีครับผมพีทอิซุสเมโทชัยพฤกครับสวัสดีค่ะบีมพี่อิซุสเมโทชัยพฤกษ์ครับอตอนนี้อยู่ในงานแล้วแอบแอบเข้ามาต้างานที่น้องพีทเป็น,นะะเพื่อนเกียรติโอเควันนี้นะคะอย่างที่บีมกับพี่อิสัตยากันว่าเราจะมาคอลแลบกันรีวิวตัวรถนะคะของอิซุส D5 เดี๋ยวเราไปเริ่มคันแรกกันเดี๋ยวพีทพาดูคันแรกก่อนเพราะคันนี้เป็นตัว้อันไหนอันนี้ดีกว่าเอาคนที่อยู่ในงานพาดีกว่าจะดูวันนี้ไปเลยค่ะสำหรับคันนี้จะเป็นเกียร์ F ค่ะ พี่คันนี้สีเทาแลวโบนะไม่ใช่สีแดงนะใบเย็อกเยือคันนี้เป็นสีเทาแลบโบไม่ใช่สีแดงสีแดงน่ะลุงไปหมดเลยแต่ตอนนี้เพราะคนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปเลิกที่หน้ารถกันเลยค่ะเพราะว่าอันนี้มีปรับดีไซน์ใหม่ที่สวยจีบๆล้อมแมกไลายใหม่ด้วยใช่ไหมครับใช่อันนี้น่าจะเป็นตัวท็อปใช่ไหมถ้าล้อมแมกปัดเงาอย่างนี้ด้านหน้าคนจะเยอะหน่อยเดี๋ยวเราเข้าจากตรงนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าจากเท่ด้านท้ายเราไม่เือนคนอื่นเขาแล้วด้านท้ายที่ดูไฟ ไฟปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผมไฟด้านท้ายแล้วก็ฝากระโปรงด้านท้ายปรับเปลี่ยนใหม่แต่ต้องมีมีอันไหนอีกข้อมูลอัปเดตหน่อยพี่ไม่รู้เรื่องเลยอัปเดตก็มีจะเียทำดีไซน์ใหม่เป็นกระโปรงเขาวางแบบมาให้ดูสวยแล้วก็รวมตัวกับเป็นไฟฐานชรับอืมตัวนี้เป็นตัวเกรดตัวท็อปสุดเนาะเกรดเอ็มใช่ค่ะว่ามีตัวระบบอ่าเรคอร์ทัฟฟิกเพิ่มเติมใช่ไหมอ่าโอเค แาตัวที่เป็นมีพน,นักชีพมามแล้วพี่มีพันักชีพแล้วอ๋อนี่ภายในปรับเปลี่ยนใหม่นะตอนนี้คนน่าจะเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเราคร่าวๆดูภายในปรับเปลี่ยนเรือนไม้ปรับเปลี่ยนแล้วก็จอเครื่องเล่นปรับเปลี่ยนนะครับอโอเคอันนี้ผมกับน้องบีมเดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวชัดจัดเต็มที่ โหมบายโฟดเดี๋ยวน้องบีเขาจะไปจัดการอีกทีตอนนี้เป็นด้านหน้าตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงใช่ไหมด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ทำไมไม่มีไฟเลี้ยวตรงนี้แล้ววะใช่ไอ้โอเคก็คือโคมไฟหน้าก็จะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวไฟหลีอยู่ในโคมเดียวกันเลยแล้วก็ไฟตัดหมอกก็ตัดไปอยู่ด้านล่างไม่เหมือนโฉมเดิมล ก็มีเป็นช่องดักลมใหญ่ๆเลยถูกตองแนี้เขาก็พิเศษว่าช่วยในส่วนของเรื่องแอลลอด์เด็กโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวเตี้ยกันบ้างดูตัวเตี้ยดีกว่านะง่ายๆตัวเตี้ยหรือว่านอร์มอลไลน์นะครับก็คือสมาตร,รฐาน,นอาเอ้นี่ <มา S 1> นะครับตัวเตีย้ยเอ้าไม่ไม่เนี่มันนอนโน้นดีกว่านี่คือโคลส่ายกระเป๋บบาที่ดีที่สุดเลยค่ะใช่ตัวเตี้ยสวยมากเลยครับตัวนี้ตัวเตี้ยสีอะไรสีเทอร์รโบ้ <Yeah. S 2> ตัวเตี้ยนะครับก็ปรับเปลี่ยนเหมือนกันตัวด้านท้ายอันนี้ผมยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลนะดูจากสายตาที่ดูก็คือฝาท้ายเปลี่ยนใหม่ล้อแมกซ์ลายใหม่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นเกรดอ๋อหน้าจอใหม่ด้วยราคามีกล้องถอยหลังจอเหมือนเดิมตัวนี้เป็นตัวแคปเนาะเป็นตัวสเปซแคปโอเค ตัวนี้เป็นเกรด LDA ตัวเป็นเกียร์ธรรมดาดีเทตอแลมโบนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแต่ว่าไม่ได้ปรับพับไฟฟ้าดีอยากให้ไปดูดีไฟตัวูจอนะเพราะว่าตงวนี้มันหลับจริงๆหน้าสวยมากเลยครับหน้าของตัวหน้าตัวเทียสวยมากเพราะบอกว่าตัวเทียตัวนี้เป็นะไรที่แบบว่าคุดีนะูกใจวัยรุ่นแน่นอนรับประกันตัวจอเนี่ยจอยังเป็น7นิ้วเหมือนเดิม แต่พี่ดูนะปกติอ่ะตัวจอของตัวรถอินสุมันก็จะเลันด้านล่างใช่ไหมคะให้เรากดในส่วนของปุ่มแต่ตอนนี้จะไม่ใช่แล้วจะเป็นเหมือนคล้ายตัวปรับวอลลุ่มนะคะตรงนี้บีมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะแต่ว่าบีมมาเพิ่งดูคลิปวิดีโอมาเสร็จแล้วก็มาลองกดใี่พี่เลยมันจะเป็นเหมือนกับการปรับวอลลุ่มต่างๆในส่วนของตัวฟังก์ชันต,ต่างๆตรงนี้ค่ะจะเป็นทัชสกรีนทั้งหมดเลยพี่ดูนะคือค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ตรงนี้ที่บีมรู้สึกแปลกใจก็คือซั ที่บีมรู้สึกแปลกใจก็คือตรงนี้เขาทําเป็นไททซีมาให้กับพี่ๆแล้วเรียบร้อยนะพี่ดูเลยว่าเราสามารถชาร์จแบตจากด้านบนได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ที่มีการปรับดีไซน์มาอีกจุดหนึ่งล้อแล้วก็ตรงนี้มีการปรับดีไซน์มาอีกจุดหนึ่งคือตัวเบาะค่ะเบาะที่เป็นเบาะผ้าเนี่ยปกติแล้วอะค่ะมันจะเป็นบาะผ้าธรรมดาค่ะ ปกติมันจะเป็นบาะผ้าธรรมดาใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มีการปรับดีไซน์ใหม่ที่ลวดลายของตัวบาะผ้ามีมาให้ครบเลยสวยงามถูกใจวัยรุ่นแน่นอนตรงนี้แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเลยนะคะเพราะว่าตัวเขาอะค่ะทำดีไซน์ออกมาได้ครบคันจริงๆรวมทั้งนะคะตรงนี้พี่ ด้านหน้าของคนอนโซลด้านหน้ามีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดค่ะปรับดีไซน์ให้มีความโดดเด่นมากขึ้นสําหรับตัวรถนะคะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยสําหรับตัวเตี้ยบีมมองว่าคุ้มค่าจริงๆเดี๋ยวบีมจะมารีวิวเต็มๆที่ดูนะคะว่าตัวนี้จะมีดีไซน์ที่สวยแล้วก็ลงตัวยังไงดีไซน์ตัวล้อนะคะที่เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดแต่ว่าตัวนี้ของตัวเตี้ยาย,าย,งยังคงเป็นยางบิสโตรแอนเดิมบี้จะไปเยอะน,นิดนึงนะคะให้ดูตัว,วล้อสุดหน้าเจ้ารถวิคคอร์ส ประเภทกระจกตัวตัวยกสูงเกรดธรรมดานะก็คือในตัวเทาเรียกว่ากระจังหน้าชิ้นใหญ่นะครับเป็นสีที่เราเอาหรือว่าเป็นสีใหญ่ครับคุณก็จะมีบล็อคเฟอร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาที่ด้านหลังกันก่อนนะคะที่ดีมจะพาดูของตัวด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่พี่ๆรู้กันว่ามีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ของด้านหลังเนี่ยไฟด้านหลังนี่คือเป็นดีไซน์ที่สวยมากเลยนะคะเป็นการปรับโฉมใหม่ที่ดูดีจริงๆมาพร้อมตัวชุดแต่งวีคอร์สท,ที่ต้องบอกว่าไม่ซื้อไม่ได้แล้วยิ่งถ้าเป็นสีส้มเนี่ยพี่คือมันเด่นชัดขับบนถนนเนี่ยคือต้องบอกว่าแจ่มว้าวแน่นอนนะคะสำหรับไฟด้านหลังนะคะมีการแบ่งสเตปอย่างชัดเจนค่ะไฟเลี้ยวไฟถอยแล้วก็ตัวไฟเบรกนะคะตรงนี้มีมาให้ครบอย่างที่พี่อีทบอกไปว่าตัวเนี้ย b ฟ4แล้วก็มีดิบล็อกด้วยพร็อปดีไซน์สปอร์ตบาร์ที่ต้องบอกว่าลงตัวสุดๆสดำหรับพี่ๆที่ซื้อสีขาวนะคะบีมองว่าจะเห็นชุดแต่งได้แบบสวยลงตัวจริงๆค่ะแต่ว่าสีนี้จะเป็นสีใหม่ล่าสุดของตัววีคอร์เขาก็จะเป็นสีส้มนะแต่ไฟมันอาจจะซูมเข้าไปใกล้นิดนึงอาจจะมองเป็นสีแดงแบบนี้นะคะส่วนเราไปดูแบบว่าออกแดอีกทีนะชตนนี้มันเป็นแสงแบบไฟในอนะเป็นไฟ LED คล้ายคเอ็กซีรี X Z Z R e อยู่เหมือนกันใช่มาพร้อมกับปอา์ตาด้านหลังนะครับแล้วก็มีดีไซน์ตรงนี้พี่ตรงนี้ไม่ใช่เปิดหรืออะไรนะเป็นดีไซน์ที่ทางอิตูสุออกแบบมาเลยนะคะสวยแล้วก็ลงตัวจริงๆตรงนี้พร้อมเบาะทูโทนพ,พี่พอตอนแรกก็คิดว่าเปิดเพราะว่าต้องมีบอกตรงน,นี้ถ้าเป็นออกแบบลายมาไม,ไม่ใช่เปิดสวยอะค่ะเป็นการสกีนเข้ามาที่ตัวของบอดี้ตัวเบาะเลย เป็นสีทูโทนนะครับจากเดิมก็จะเป็นสีตัดเป็นสีสีเดียวกันโอเคเดี๋ยวบีมจะลองนั่งให้ดูนะคะตรงนี้ปึ๊บอ่าที่ดูเข่านี่คือเหลือๆเลยนะคะต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยของตัวรถวีคอร์สกว้างอยู่แล้วนะคะมาพร้อมใช่ที่ชาร์จแบตเป็นไทยซีอุ้ยเอาใจคนใส่ใช้ iPhone หรือเปล่านะอสูซๆเนี่ย ก็สามารถใช้ตัวหัวแปลงได้นะคะตรงนี้ให้ดูชัดๆนะเดี๋ยวบีบลองเปิดไฟดูอ่าเป็นไทซีแล้วเรียบร้อยนะคะทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าสำหรับตัวรถเลยนะคะตรงนี้ในส่วนของตัวแอร์ด้านหลังก็ยังคงมีแอร์ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ที่ไม่พูดไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันค่ะแล้วก็มาที่ไฮไลท์สําคัน ตัวี่มีระบบเคชี้เหมือน m u l X เลยอกวากระบะตัวนี้มีทั้งตัวระบบเ d a ดใช่ไหมพี่อิใช่มีเอ a ดด้วยแต่ว่าก็เป็น13.4เพราะว่า Mule X อ12ตอตัวนี้คืออัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ถูกต้องว้าวอุ๊ยแอสกระิขอดูเลื่อนไม้หน่อยม่เลื่อนไม้เป็นยังไงแนะนำนิดนึงเลื่อนไม้เป็นหน้าจอเปลี่ยนตุกเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เลยเนาะถูกต้องค่ะโสวยเลยครับ

ทาเรียกว่าเดี๋ยวรอมีรถคันจริงกลับไปที่โชรูมเดี๋ยวรีวิวฉบับเต็มให้ดูกันอีกทีดีกว่าจะได้ชัดเจนเสียงเสริงอะไรด้วยเพราะตอนนี้เสียงรอบข้างมาันจะค่อนข้างเยอะแล้วก็คนเยอะแล้วก็ขอแทรกนิดนึงค่ะรถคันจริงจะลงที่โซลโ,ซโูมแล้วก็รถคันจริงนะคะจะลงที่โชรูมวันที่12นะคะตุลาพร้อมกันทั่วประเทศเลยยังไงเดี๋ยวเราสองคนจะพามารีวิวเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมีไปโฟบายโฟของสนามเทเตดานะคะก็อาจจะมีรีวิวกิมมิคเล็กน้อยที่ เสียงอาจจะดีกว่านี้แล้วก็คุณภาพในส่วนของภาพอาจจะดีกว่านี้นิดนึงน,งน,งนะพี่โอเค <Okay. S 2> จัดไปตามนี้นะครับช่วงนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไปก่อนละกันให้ดูเล็กๆ,ๆ,ๆน้อย bye bye. Bye bye. าบายบายค่ะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีครับ,บร